กับพี่น้องชาวอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วกันครับผม
ครับผม
ยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่งานเทศกาลอาหารดนตรีของดีท่าเรือครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วกันนะครับยินดีต้อนรับด้วยและกันสำหรับพี่น้องสมาชิกที่เดินทางกันเข้ามาวันนี้นะครับผมนะครับก็ เดินทางไปถึงอีกหนึ่งค่ำคืนตรงนี้แล้วกันนะครับนะฮะก็ สำหรับค่ำคืนนี้ ทุกๆท่านจะได้เจอเจอกันอย่างแน่นอนนะครับผมกับศิลปินในค่ำคืนนี้กับเนตรพรอำนาจแล้วกันนะครับ
ครับผม
นี่เลย
เจ้าของหลายๆงานเพลงหรือว่าเจ้าของงานเพลง cover ดังๆด้วยแล้วกันนะครับวันนี้สนุกสนานกันแน่นอนนะครับก็ยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกที่เดินทางเข้ามาถึงแล้วนะครับผมก็ เดินช็อปภายในงานกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะจับจ่ายใช้สอยสินค้าราคาถูกมากมายนะครับผม
เยอะแยะเลยนะ
ใช่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ก็ดีแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคแล้วกันนะครับ
อ่า ครับผม ฮะ
ขอบคุณแล้วกันนะครับสำหรับ บริษัทของ สิงห์คอร์ปอเรชั่นแล้วก็เบลีโอนะครับผมอยู่เป็นเพื่อนกัน
นี่เลยเครื่องดื่มเย็นๆตรงนี้ด้วย
อยู่เป็นเพื่อนกันทุกๆค่ำคืนด้วยแล้วกันแล้วก็ที่ขาดเสียไม่ได้เลยขอบคุณไปยังทีมงานของสามารถศักดิ์สิริอินเตอร์กรุ๊ปครับผม นะฮะ
ครับ
ขอบคุณด้วยแล้วกันแล้วก็ขอบคุณไปยังพี่ต้นพีวีแบนด์นะครับผมที่ส่งมอบงานดีๆตรงนี้มาให้แล้วกันนะครับ
ฮะ ครับผม
ก็ยินดีต้อนรับและการสำหรับสมาชิกที่เดินทางเข้ามาแล้วค่ำคืนนี้กับบัตร ราคาบัตรค่าผ่านประตูแล้วกันนะครับค่ำคืนนี้หกสิบบาทเท่านั้นนะครับผม
หกสิบบาทเท่านั้นครับผม
ใช่แล้วนะฮะต้องบอกว่าไม่ควรพลาดทุกอย่างในทุกๆประการเลยนะครับค่ำคืนนี้
อ่า ครับผม
นานทีมีหนคุณพี่บอกเลย
ฮะ
จัดหนักจัดเต็มก็แน่นอนนะครับผมขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะสามารถศักดิ์สิริอินเตอร์กรุ๊ปจัดงานที่ไหนยิ่งใหญ่ที่นั่น
กับบอสใหญ่เราด้วยตรงนี้
นะครับ ครับผม
ครับผม
สำหรับสมาชิกที่เดินทางเข้ามาแล้วนะครับผมสั่งดื่มสั่งทานกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับกับเบียร์ลีโอเย็นๆตรงนี้แล้วกันนะครับสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับผมเจอเจอกันแน่นอนกับเนทพรอำนาจแล้วกันครับ
ฮะ
สำหรับสมาชิกที่ท่านใดที่ได้ยินเสียงนี้อยู่นะครับผมก็ ไม่รู้จะไปไหนแล้วหรือว่าเสร็จจากภารกิจทางบ้านแล้วนะครับเรียน
แวะเวียนได้
เรียนเชิญเลยนะสำหรับคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้นะครับผม
ครับผม ฮะ
กับศิลปินสาวสวย สนุกสนานกันเต็มที่แน่นอนแล้วกันนะครับ
แน่นอนแล้วกันครับผม
แล้วก็รับใช้กันตรงนี้กับพวกเรา New Star Band จากจังหวัดชัยนาทด้วยแล้วกัน
ครับผม
นะครับผมอีกหนึ่งค่ำคืนตรงนี้แล้วกันนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวช่วงนี้แล้วกันกับบรรยากาศต้นชั่วโมงตรงนี้แล้วกันนะครับขออนุญาตแล้วกันเพลงช้าๆกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับผม ยินดีต้อนรับสมาชิกแล้วกันนะครับที่เดินทางเข้ามาแล้วสั่งดื่มสั่งทานกันได้เรื่อยๆเลยช่วงนี้ครับผม พยายามจะเป็นให้ได้ดังตั้งใจ เมื่อความตั้งใจของฉันคือการได้ใกล้เธอ เฝ้าคอยนับวันที่จะเจอขยับเข้าไปให้ใกล้เธอเสมอ แต่ความเป็นจริงมีใครหลายคนไม่ต่างกัน เฝ้าคอยแข่งขันเป็นลองหัวใจมอบให้เธอ เธอคือจุดหมายปลายทางของใจของใครต่อใครที่เขาต้องการจะใกล้ เธอ ฉันก็เป็นคนหนึ่งไม่ต่างหวังจะเป็นเจ้าของหัวใจ หวังว่าเธอจะมองกลับมาและรู้ว่าตัวฉันคิดกับเธอ เช่นไร โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันยอมทุ่มเทขนาดไหนอยากเหนื่อยฉันยินดีเสียไปน้ำตาฉันยินดีรินไหลฉันนั้นรักเธอจนหมดใจและจะรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้ ที่ความเป็นจริงมีใครหลายคนไม่ต่างกัน เฝ้าคอยแข่งขันเป็นลองหัวใจมอบให้เธอ เธอคือจุดหมายปลายทางของใจของใครต่อใครที่เขาต้องการที่ใกล้ เธอ ฉันก็เป็นคนหนึ่งไม่ต่างหวังจะเป็นเจ้าของหัวใจ หวังว่าเธอจะมองกลับมาและรู้ว่าตัวฉันคิดกับเธอ เช่นไร โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันยอมทุ่มเทขนาดไหนอยากเหนื่อยฉันยินดีเสียไปน้ำตาฉันยินดีรินไหลฉันนั้นรักเธอจนหมดใจและจะรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้ว่ารักของฉันนั้นมากอยู่เพียงเธอศรัทธาไม่อ่อนล้าในการเวลาไม่อาจจะทำให้วันไหวไม่เคยเป็นสองเป็นรองใครไม่เคยพ่ายแพ้แม้ก้าวไหนฉันนั้นรักเธอจนหมดใจและจะรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้ ยินดีต้อนรับสมาชิกเพิ่มเติมด้วยแล้วกันนะครับผมสั่งดื่มสั่งทานกันได้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ อยู่กับเพิ่มเติมทุกๆค่ำคืนครับกับเบียร์ลีโอครับผม โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นถึงความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหนหยาดเหงื่อฉันยินดีเสียบ้างน้ำตาฉันยินดีรินไหลฉันนั้นรักเธอจนหมดใจและจะรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้ว่ารักของฉันนั้นมากกว่าเนื้อเธอศรัทธาไม่อ่อนล้าในการเวลาไม่อาจจะทำให้หวั่นไหวไม่เคยเป็นสองไม่ร้องไห้ไม่เคยพ่ายแพ้แม้แต่ไหนฉันนั้นรักเธอจนหมดใจและจะรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้ อยู่ต่อกันในช่วงต้นชั่วโมงแล้วกันนะครับผม เหลือเพียงตรงนี้จากค็อกเทลด้วยแล้วกันนะครับกับบรรยากาศสบายๆแล้วกันแดนสไตล์งานเบียร์ตรงนี้แล้วกันนะครับครับคืนนี้อยู่เพื่อนกันกับพวกเราก่อนแล้วกันนะครับนิวสตาร์แบนด์จากจังหวัดชัยนาทแล้วกันนะครับผม
ครับผมนะฮะ มาแล้ว
อะไรมา